โอเคครับต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งกับเกม Bomb Bonanza ของค่าย PP นั่นเองนะครับรอบแรกก็จัดไปค่อนข้างจะสุดมากๆเลยสำหรับเกมนี้เนาะเดี๋ยวมาดูกันว่ารอบที่สองจะเป็นยังไงนะครับคลิปนี้จัดมาที่สามร้อยนะครับผมตอนนี้ผมเล่นไปเวลาสี่ทุ่มแปดนาทีนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะคือถ้าเราไม่ชอบวัดมากเนี่ยการ bet ให้ได้ร้อยรอบของทุนก็เป็นอะไรที่น่าจะได้เห็น feature มากกว่าที่เราจะแบบ bet สูงขึ้นหน่อยแบบเนี้ยถ้าห้าสิบรอบเนี่ยโอกาสที่จะไม่ได้เห็น feature ค่อนข้างจะสูงกว่านั่นเองเนาะก็เดี๋ยวรอบนี้เอาเป็น bet สามกันแล้วกันเนาะเอา bet ที่ไม่หนักมากแล้วกันนะครับทุกคนโอเคแล้วผมก็จะเทอร์โบแล้วก็ auto ด้วยเนาะไปครับผม free game เกมนี้นะครับทุกคนจะมาช่องหนึ่ง สามแล้วก็ห้าเนาะเพราะถ้า bet สูงเกินไปอาจจะไม่ได้เห็นก็ได้นะแต่ bet สามผมว่าน่าจะได้เห็น free game อยู่นะครับผมข้างนอก feature ก็ไม่เอ้ามาแล้วยังไม่ทันไรเลยข้างนอกก็คือแบบ feature ไม่ค่อยแจ่มนะครับส่วนมากก็จะเป็นใน free game นะเอาอะไรไงปากก้อนทองมาหนึ่งเราต้องสะสมให้เต็มหลอดนะครับทุกคนถึงจะเปลี่ยนเป็นเลเวลสองเลเวลสามไปเรื่อยๆเนาะเอามาสองก้อนอ่าเป็นเป็นเลเวลสองแล้วนะครับแล้วก็จะได้โบอีซี FREESPin นั่นเองเนาะอันนี้ระเบิดเลเวลสองเป็นยังไงเอ่ยระเบิดเลเวลสองอ๋อนิดเดียวต้องอีกสี่หนึ่งนะครับต้องระเบิดอีกสี่นะถึงจะแจ่มกว่านี้ก้อนทองมาบ่อยๆหน่อยโอเคโซยูอ๋อนี่ท่านี้ไม่แจ่มครับทุกคนลูกที่สองแล้วต้องไปอีกอ่ะเลเวลสามเอาเลยไงระเบิดอันนี้เลเวลสามเนี่ยผมว่าเลเวลสามแจ่มจัดเลยนะครับผมมาเลยครับทุกคนหนึ่งร้อยสิบสองรอบที่แล้วก็ได้เลเวลสามนะที่แตกเอาเลยไงอ๋ออันนี้ยิงน้อยคือต้องอยู่กลางๆเนาะเลเวลนี้ส่วนเลเวลสี่จำได้ว่าไม่ได้เห็นนะเอาเลยไงมาดิครับทุกคนดอกนี้เป็นเซเฉยแตกสองร้อยสี่สิบก็ได้เลเวลสามอีกแล้วนะครับเนี่ยเห็นคนดูได้พวกเลเวลเจ็ดด้วยไม่รู้เป็นยังไงน่าจะแบบเต็มจอเลยหรือเปล่าจบแล้วก็ร้อยเท่าก็ไม่ได้แย่นะครับทุกคนเป็นสามจบไปที่สามร้อยแปดสิบสามนั่นเองเนาะขึ้นมาเท่าไหร่แล้วนะครับเนี่ยหยุดก่อนหยุดก่อนเท่าตัวนะครับผมตอนนี้ลองแล้วกันนะทุกคนสัก bet หกแล้วกันเนาะจะให้ได้ร้อยรอบนะครับผมน่าจะได้เข้าอีกนะครับทุกคนไปครับทุกคนเริ่มโลภหน่อยๆนะ <laughs> มาไหมครับเนี่ยเอาแล้วไง <laughs> รถยับครับทุกคนตอนนี้ ตอนลดก็ลดไวจริงนะครับแต่ตอนขึ้นนี่ขึ้นค่อยๆขึ้นนะ อะไรครับเนี่ยจบไปแล้วร้อยรอบ ลดอีกสักหน่อยเอาเป็น bet สี่ อ่ะ bet ห้าแล้วกัน จะเจ๊งไหมครับเนี่ย โอเคดอกนี้มาเฉย ซุปเปอร์ แบบนี้ก็น่าจะ พอได้เห็นรอบที่สองนะครับเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าจะได้เห็นหรือเปล่านะครับทุกคน เอาแล้วไง ยังไงเอ่ยจังหวะนี้โอเค พอครับทุกคนจบรอบนี้ยังไงก็พอนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้อะไรนะ อย่างน้อยได้น้อยก็ดีกว่าไม่ได้เลย รอบนี้ bet ห้านะครับผมถ้าก้อนทองมาสุดๆก็น่าจะได้อยู่นะ คุณปีด้วย ได้นิดเดียวก้อนทองไม่มารอบนี้ โอเคอันนี้มาสองก้อน ทำไมรู้สึกว่าเค็มๆโอ้มา มาห้า เยอะจัดอันนี้ โหนิดเดียว ต้องมาอีกอันหนึ่งถึงจะไปเลเวลสาม เอามาเอาไม่มาเมื่อกี้เสียงอะไร <laughs> นึกว่าเสียงมา โอ้มาเถอะ นี่มาก็เข็มจัดเลยนะครับผม มาแล้ว อ่าสวยอยู่ ยิงสวยๆบึ๊บ โอ้ <laughs> หน้าลายน้ำตาจะไหลนะครับผมเอาสองก้อน สวยดีครับทุกคนเท่าไหร่กับเนี่ยดอกนี้ เซนเซ ไว้ทั้งแถว เจ็ดร้อยแปดสิบหกครับทุกคนเอาเลยแก ยังแพงเอามาอีกสาม ที่สุด รอดครับทุกคน ช็อตเดียวรู้เรื่อง กดหยุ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 ด อีกสักแปด ไปครับผม โอเควันนี้ก็สำหรับค่า PP นะครับได้มาค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับคลิปนี้ก็ทุนมาที่สามร้อยนะครับได้มาเก้าร้อยเลยสำหรับเกม Bomb Bonanza นะครับทุกคนก็ คือใจหนึ่งก็ไม่อยากจะไปต่อแล้วแต่ใจหนึ่งก็อยากจะวัดให้สุดนะครับเพราะว่าผมเองอ่ะมีกำไรมาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าคลิปแรกของค่าย PP ในวันนี้ก็ได้มานั่นเองเนาะก็เลยกล้าที่จะวัดต่อนั่นเองนะครับวัดต่อสรุปได้เพิ่มมาอีกนะครับทุกคนก็เอาเป็นว่าประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Bomb Bonanza รอบที่สองนะครับทุกคนคลิปนี้ก็ bye นะครับทุกคน